สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค นะคะ มี่ก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้จะมารีวิวตู้เสื้อผ้านะคะเพื่อนๆที่ทำจากยิปซัมบอร์ดนะคะ เดี๋ยวมี่จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่า ทำตู้เสื้อผ้าที่ทำจากยิปซัมบอร์ดนี้ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือแผ่นยิปซัมบอร์ดนะคะเพื่อนๆที่เราใช้สำหรับทำฝ้าทำฝ้านะคะ ที่เราใช้สำหรับทำฝ้า แฟนก็ออกไอเดียนะคะว่าเราจะ นำแผ่นยิปซัมบอร์ดนะคะ แล้วก็มาทำเป็นโครงของตู้เสื้อผ้านะคะ ด้านในนี้จะเป็นเหล็กเหล็กฝ้านะคะ แล้วก็เราก็จะไปซื้อราวนะคะ ซื้อราวเป็นเหล็กแบบนี้มาแขวนนะคะ ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตะขอ ตะขอสำหรับ เป็น ยึดราวแขวนผ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ไอ้ไอ้นี้มี่จะซื้อต่างหากนะคะ จะซื้อเราจะซื้อมาทำต่างหาก แล้วก็ราวนี้เราก็ซื้อต่างหาก แล้วก็มาให้ช่างทำให้ประกอบให้นะคะ อันนี้สามารถยกยกออกได้นะคะเพื่อนๆ ส่วน บาน ตู้เสื้อผ้านะคะ มี่ก็จะไม่ใช้เป็นบานตู้เสื้อผ้า มี่จะใช้เป็นผ้าม่านแทนนะคะ แล้วก็จะทำผ้าม่านแล้วก็มาปิดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดตู้เสื้อผ้านะคะ มันก็จะมีปัญหาบานพับเสียชำรุดเสียหายต้องซ่อมแซมอยู่บ่อยครั้งนะคะ มี่ก็เลยคิดว่าเราควรเรามี่ชอบแบบนี้นะคะ คือความสะดวกก็จะใช้เป็นผ้าม่านเปิดเป็นรูดผ้าม่านเลยนะคะ ก็จะเป็นราวแขวนผ้าสองชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับวางตะกร้าหรือวางอะไรได้นะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางหรืออะไรได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นยิปซัมบอร์ดนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะชอบทำไม้อัดก็ก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆก็ใช้ในลักษณะแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ยังไม่ทาสีนะคะ ถ้าทาสีเราก็จะดูดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มีก็เอารีวิวตู้เสื้อผ้าที่ทำจากแผ่นยิปซัมบอร์ดมาฝากเพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าจะใครมีไอเดียนะคะ อยากจะทำบ้านบ้านใหม่ อยากจะทำแบบนี้บ้างนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ประหยัดด้วยค่ะเพื่อนๆประหยัดนะคะ ถ้าเราไปให้ built-in ทำหรือว่าเราไปซื้อตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้ตู้เสื้อผ้านี้สูงสองเมตรสี่สิบนะคะ แล้วก็ความกว้างก็ช่องละหนึ่ง หนึ่งเมตรนะคะ ช่องละหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ ค่ะ ก็จะแพงนิดนึงนะคะ น้อยเหมือนมี่นะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็เอาตู้เสื้อผ้านะคะ จากยิปซัมบอร์ดมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ปามี่ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Together we'll make a stand. We've got to fight to find a way.